อ้าว นี่วันนี้จะมาตัดกล้วย ไม่ทันนกอ่ะ อุตส่าห์เล็งไว้หลายวันแล้วนะ ไม่ไม่ได้มาดูแค่สามสี่วันเองดูดิ โดน โดน โดนนกจิกไปสองหวีอ่ะ หวีสองหวีหวีหวีหายไปเลยอ่ะ ดูดิ โห แล้วลูกใหญ่มากเลยเครือ เครือเนี่ยฮะ ยังเหลืออีกเหรอ อ่ะ อ่ะแม่แม่รีวิวตัดกล้วยเลย ต้องตัดให้มันพับมาลงมาก่อนเพราะมันสูง อ่ะเด็กถอย เด็กถอย เออ เด็ก เด็กพับหน่อยๆแล้วก็โหนเลย ได้ แน่ฝีมือทุกอย่าง กะจังหวะก็รู้นาน เนี่ยเห็นไหมลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากแต่โอ้โห ไม่ทันนก ไม่ทันนก นี่ ลูกใหญ่ เต่งตึง
โน่นอีก มีเครือโน่น
ไหนอีก
แต่ยัง